สวัสดีครับ นี้ตอนเย็น 4 โมงเย็น ผมจะพามาดู มะละกอ ที่ผมบังคับต้นให้มันเตี้ยนะครับ นี่ครับ ผมไม่มีอะไรมากก็แค่ใช้ไม้2อันนะครับ ขัดมัน ตั้งแต่มันต้นเล็กๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูต้นเล็กๆนี่ก่อนที่ผมขัดมันไว้ นี่ผมขัดโน้มให้มันนอนอย่างนี้เลยครับ นี่อันนี้อาจจะรกหน่อยเพราะมันเป็นที่หลังบ้านเนาะมันชันแล้วผมก็ อยากจะปลูกอะไรให้มันเป็นประโยชน์ในที่หลังบ้านนี้ เนี่ยผมก็เริ่มเอากล้วยมาลงนะ เริ่มเอากล้วย มาลงไว้หลังบ้าน แล้วก็ มีมะละกอ ครับ เนี่ยผมจะโน้มต้นมันอย่างนี้เลย ตั้งแต่เล็กๆเนี่ยต้น ลักษณะต้น <coughs> อาจจะออกรกไปหน่อย นี่ครับ ลักษณะต้น เนี่ยเท่า1นิ้วมือเนี่ยนิ้วชี้เนี่ยผมก็เริ่มโน้มเขาละ ผมก็จะปลูกมะละกอกล้วยแล้วก็มะม่วง คือหลังบ้านเนี่ยโครงการผมก็คือ อยากจะให้เป็นแต่กล้วยมะม่วงมะละกอ มันกันดินทลายได้นะครับ ผมก็เลยอยากจะปลูกไว้แล้วมาดูที่ผมทำไว้ประมาณ4 เดือน ต้นนี้นะครับ4 เดือนแล้ว เตี้ยไม่เตี้ยคุณดูเหอะ ถ้าเรียกอีกอย่างไม่ใช่มะกอต้นเตี้ยนะผมว่ามะกอล้ม <laughs> คือมะกอล้มนะครับ ไม่ใช่มะกอต้นเตี้ยมะกอล้ม บังคับให้มันล้มนะครับ ล้มลงนอนลงอย่างนี้นี่ดูนี่ครับ แล้วดูมันติดดอกนะครับ อ่ะมุดเข้าไปดูข้างใน ไอ้นี่ถ้าติดลูกคงต้องนอนเก็บกันนะครับ มะกอบ้านอื่นอาจจะต้อง แหงนหน้าไม้สอยร่วงใส่หัว มะกอบ้านผมนอนเก็บครับ ลำบากหน่อยครับ การเก็บเกี่ยวอาจจะลำบากหน่อยต้องนอนเก็บกันนะครับ นี่ครับ ดูความสูงของมันจากพื้นดินครับ1.5 ฟุตครับ1.5 ฟุตจากพื้นดิน แล้วมาดู ไอ้ต้นนี้ อาจจะเหมือนตายแต่ที่มันเป็นอย่างนี้เพราะว่าผมขุดมันมานะครับ ผมทำให้มันต้นเตี้ยไว้อย่างเงี้ยแต่อยู่ริมรั้วฝั่งอื่น แล้วตอนนั้นมีโครงการว่าจะทำบ่อกบผมก็เลยขุดย้ายมาปลูกไว้ตรงนี้มันก็เลยอยู่ในสภาพนี้เหมือนกำลังแบบว่ากำลังอยากจะฟื้นนะครับ อันนี้ที่ไม่เคยย้ายเลยปลูกอยู่ตรงนี้ตลอด นี่ครับ บังคับให้มันล้ม พูดก็ต้นเตี้ยต้นเตี้ยต้นเตี้ยมันไม่ใช่ต้นเตี้ยหรอกครับผมบังคับให้มันล้ม ล้มแล้วมันก็จะชูขึ้นอย่างนี้ ชูขึ้นแล้วมันก็จะติดดอกออกผล นี่ก็เป็นกล้วยหอม ไอ้ต้นนี้ก็อีกต้นหนึ่งที่เป็นแบบว่าเหมือนจะตายเหมือนจะฟื้นเพราะว่าขุดย้ายที่เขามานะครับ เนี่ยผมก็อุปกรณ์อะไรหาได้หยิบจับใกล้มือผมก็มาดามให้มันล้ม ดูฝั่งนี้นะครับ นี่ก็กองขยะหลังบ้าน พ่อก็ทำไว้ นี่อ่ะมะม่วง ปลูกมะม่วงไว้ฝนตกทุกวัน อันนี้ก็ ตะไคร้ก็ไม่ได้เป็นตะไคร้ปลูกมันถึงไม่ได้สวยนะเพราะผมขุดออกมาจากริมรั้วข้างบ้าน เพราะว่าจะก่อบ่อกบก็เลยขุดย้ายหมดเลยส่วนต้นกล้วยนี่ก็เป็นกล้วยหอม แตกหนอตอนแรก เอาหน่อนี้มาลงเนี่ย หน่อนี้มาลง หน่อนี้หดไปอีกสองหน่องอกขึ้นมา ฝั่งนู้น สามหน่อ ตอนแรกมีหน่อนี้หดไป อีกสามหน่องอกขึ้นมา นี่ครับ มะกอบังคับเตี้ย มะกอล้ม อันนี้ก็ประมาณ4 เดือนเหมือนกัน4 เดือนนะสังเกตนะครับ โคนจะใหญ่ครับ มะกอเนี่ยผมเนี่ยต้องนั่งมุดอยู่ใต้ต้นมะกอ ถอนหญ้าซะหน่อย นี่ โคนนะครับ โคนต้นจะใหญ่ ลองไปทำกันดูนะครับนี่เป็นไม้ตั้งแต่สมัยยุคแรกๆเลยที่ผมทำมันตั้งแต่มัน ต้นเล็กๆก็ยังอยู่เลย แต่เนี้ยผมไม่ได้ทำมันล้มมากตอนนั้นไม่ค่อยอันนี้ คือพักหลังๆผมจะมาทำให้มันล้มเยอะกว่านี้ นี่ครับนะ ผมเนี่ยแทบจะนอนเก็บกันเลยติดดอกออกผลแล้ว ติดดอกแล้ว หอมเชียวผมเพิ่งรู้เนี่ยดอกมะกอหอมด้วย เฮ้ยกลิ่นหอมว่ะเฮ้ย เฮ้ย เออว่ะ มะกอหอมด้วย อันนี้มันดอกตัวผู้หรือตัวเมีย ตัวผู้ตัวเมียหรือกระเทย เพื่อนๆใครรู้ครับผมว่าตัวเมียนะ หรือกระเทย เดี๋ยวขอกลับไปดูอีกรอบ ผมก็ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่แต่ตอนแรกผมก็กล่าวไว้เลยผมมั่นใจมากรอบบ้านผมไม่มีหรอก ตัวผู้แต่มันไม่ใช่ตัวผู้แน่นอนถ้าตัวผู้มันจะเป็นสาย
Okay.
นี่มะกอ นี่ต้น เล็กกว่านิ้วก้อย ผมก็เริ่มโน้มละพักหลังๆผมจะโน้มตั้งแต่ปลายมันเลย อ้าวไอ้จิ๊บ โอ้โห เมื่อวานเขาเอาวัวมาปล่อยฝั่งนี้นะครับ แดกมะกอกูแล้ว อ้าวไม่ทันได้เตี้ยแล้วครับต้นนี้ครับวัวไปกินซะก่อนนะครับ พระเจ้าจอร์จยอดมากมะกอ ต้นเตี้ย อันนี้ก็เป็นขนุน ขนุนพันธุ์นี้หวานมาก เอาเม็ดมาเพาะแล้วก็ปลูกไว้ตรงนี้ นี่ เดี๋ยวต้นนี้ก็ต้องมาโน้มเนี่ยขอโตอีกหน่อย เนี่ยเริ่มโน้ม พอโน้มเสร็จนะเห็นไหมฮะ พอผมโน้มเขา เขาจะเริ่มชูขึ้นเนี่ยนะ เขาจะเริ่มงอขึ้นมา เนี่ย แล้วก็จะงอนขึ้นไป ผมต้องนอนเก็บนะครับมะกอครับ ดูฝั่งนี้ นะครับต้นมันเตี้ยจริงๆเห็นไหม ต้นนี้ประมาณ2 ฟุตครึ่ง ติดดอกออกผลก็มาต้นแค่นี้ครับ นี่ครับมะกอต้นเตี้ย ลองไปทำกันดูนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูหลังบ้านฝั่งนู้นอีก อันนี้ มาอีกฝั่งหนึ่งของบ้านเมื่อกี้อยู่อีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู นี่ เมื่อกี้เราไปฝั่งนู้นมา ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้น มีต้นมะกอต้นกล้วยฝั่งนู้น คราวนี้ โอ้ย เดี๋ยวโทษ ฝั่งนี้มาฝั่งนี้บ้าง นี่ผมก็ลงอะไรวะเนี่ย กล้วย อันนี้เคยเป็นอดีตคอกกบ ที่เพื่อนๆเคยเห็นกันนะครับ ผมเอากล้วยเอาอะไรมาลง ตรงนี้ผมเคยเลี้ยงกบ 5,000 ตัว อันนี้ผมก็ได้รื้อหมดแล้ว กองไม้ก็ยังอยู่ตรงนั้น ยังจะคิดทำประโยชน์อะไรจากไม้อยู่ ก็จะปลูกกล้วย มะม่วง มะกอ เพราะพื้นที่เหลือเยอะนะครับ ผมจะลงกล้วยกับมะกอ ตรงนี้ ผมก็ตัดหมดเลย ตัดใหม่ ตอนแรกผมเป็นผักปังครับ เป็นผักปังเยอะกว่านี้ แต่ผมปล่อยให้มันเลื้อยกับดิน ตอนเนี้ย ผมก็มาทำร้านมันละ นี่คือร้านของผักปัง ผมมาทำ ทำไมเขาเรียกร้านเนาะ ผมก็งง ผมก็ทำให้มันเลื้อยขึ้น จะได้เด็ดได้ง่าย ตอนแรกก็ก้มเด็ด ก้มเด็ดมันก็ แต่มันงามนะ ผมรู้แล้วว่าทำไมหลังบ้านเนี่ย กล้วยมันงาม กล้วยงาม ตะไคร้งาม อะไรก็งาม เพราะว่าผมจำได้ว่าตอนที่ซื้อที่ที่ แล้วก็ไถมันอ่ะ ผมให้เขาไถพวกหญ้า พวกต้นไม้เก่าๆ ดันมาไว้ข้างหลังนี่ไง แล้วพอคราวนี้ ดินมาถมก็จะถมมันลงไปข้างล่างอ่ะ มันคือปุ๋ยหมดเลย เวลาผมขุดลงไป โอ้โห ดินสวยมากเลย มันร่วนซุยแบบ เป็นเศษเหมือนปุ๋ยหมักอ่ะ ผมจะได้ให้ดูกล้วยผมนะ นี่ ดูหน่อมันดิ ผมเพิ่งมาตัดทิ้งผมตัดทิ้ง ผมตัดหน่อมันทิ้งแล้วมันก็ให้งอกใหม่ผมจะเหลือไว้กอละ2ต้น กอละ2ต้นดูนะครับเดี๋ยวมานับกันว่ามันมีกี่หน่อ นี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13กอเนี่ย13หน่อ กอนู้นก็เป็น10คือมันงามครับกล้วยงาม มันเจอดินตรงนี้งามมากเลย คุณดูดิต้นมันสูงใบมันสวย เห็นไหม ขนาดผมไม่ได้บำรุงเลยนะ มันเป็นปุ๋ยหมักอย่างดีข้างล่าง นี่ ดูอันนี้ นี่ งามครับงามกล้วย เดี๋ยวผมจะแยกหน่อมามาดูมะกอนอนเก็บอีก นี่เตี้ยไหมล่ะครับ หลุมนี้4ต้น4ต้นอันนู้นก็มีต้นหนึ่ง ผมไม่ได้ใช้เชือกใช้อะไรดึงเพราะผมขัดแบบง่ายๆเนาะเอาไม้ขัดมันเลย ขัดมันเนี่ย ในป่านะ เมล็ดผมที่ผมหว่านทิ้งไว้มันไปขึ้นนะผมก็ขัดรอมันโต กล้วย โอ้ผมชื่นใจจริงๆกล้วย มาดูนะครับนี่ กอนอนเก็บของเรา หลุมนี้ มี4ต้น4ต้นนี่นะครับ แล้วผมคาดว่ามันจะเป็นตัวเมียหรือเป็นกระเทยกันหมดละไม่มีตัวผู้หรอกมั้งผมว่านะ เพราะผมเด็ดรากแก้วหมดทุกต้นนะตอนผมปลูกอะ เนี่ย เห็นนะโคนมันจะใหญ่ครับ โคนจะใหญ่รากจะสวย ไม่มีความรู้เลยมากความรู้จากอินเทอร์เน็ตทั้งนั้นมาทดลอง <coughs> หลังออกจากงานมา นี่ครับต้องนอนเก็บนะครับ อาจจะลำบาก นอนเก็บเอาเสื่อมาปูนะครับ เก็บลูกมัน <coughs> นี่ ลองไปทำกันนะครับเพื่อนๆมันไม่ต้องคิดอะไรมากไม้มาแทงมันเลยแทงโน้มมันลงไป แทงขัดด้านข้างอย่างเงี้ยครับ <coughs> เหมือนที่ผมทำ <coughs> โอ้ย ขัดมันไว้ เวลามันต้นเท่านิ้วมือก็ได้ขัดเริ่มขัดมันเลยคราวนี้เดี๋ยวมันจะชูขึ้นมานี่ไงครับเนี่ย ติดดอกหมดละ ติดดอก เดี๋ยวก็ได้กิน ต้น ตัวอะไรกินต้นมันเปล่า โคนจะใหญ่นะครับ แล้วก็ริมรั้วผมก็จะ ปลูกอันนี้ชะอม 100 กว่าต้นครับรอบพื้นที่ ชะอม ผักปังเดี๋ยวผมต้องหาอะไรมาปลูกเพิ่มอีกเยอะๆที่ผมยังเหลือ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ โอ้ยบางวันหัวมันแล่นนะอยากจะถ่ายอยากตื่นเต้นอยากจะถ่ายนู่นถ่ายนี่ให้เพื่อนๆดูก็ทำคลิปหลายอันหน่อยนี่เดี๋ยวแป๊บนึงก่อนจบคลิป นี่ อีกไม่กี่วันนะครับผมจะหาหอยตัวเนี้ยมาต้มให้กิน มาต้มกินให้ดู เขาเรียกว่าหอยหอม เพื่อนๆเคยกินกันไหมครับ ผมก็ไม่เคยกินนะแต่ผมจะลองกิน ผมไปเห็นในคลิปนึงเขากินกัน เขาบอกอร่อยอร่อยผมจะลอง เพราะว่าหลังบ้านเนี่ยเยอะ อ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ ตอนแรกผมจะ มาถ่ายให้ดูอันนี้นะ มด พวกมดคันไฟที่ผมมันเยอะมากเลยมดคันไฟเนี่ยแต่ผมมียาเด็ดอยู่ตัวหนึ่ง ชื่ออะไรจำไม่ได้เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำคลิปให้ดูกันอีก อ่ะสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณที่ทุกคนดูจบหรือก็ไม่จบก็ไม่รู้ <laughs> แต่ขออาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆผมก็ไม่ได้มีความรู้ด้านเกษตรอะไรมากมายแต่จะค่อยๆเรียนรู้ซึมซับไปเรื่อยๆ ต้นนี้ชอบมากมากต้องนอนติดดินเก็บเลยแหละตอนเนี้ย สำหรับวันนี้ก็โอเคนะครับสวัสดีเพื่อนๆที่กดติดตามผมทุกคนนะครับและทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ ให้ดูบรรยากาศหลังบ้านผมสวยๆนะครับ สวัสดีนะครับ